สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาบอกว่า ว่าเออ เออมีสิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งครับ และก็ คงทุกคนคงจะ รู้สึกแปลกๆกับสิ่งนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งสิ่งนั้นมันก็คือ รอยเท้าเอลฟ์ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ครับ นี่ความจริงเลยครับ ความจริงผมขอบอกไม่ได้ไม่ได้ปรับแต่งเองนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่า <coughs> เมื่อคืนไอทั้งคืนนะฮะ โดยรอยเท้าเล็กนิดเดียวสันนิษฐานว่าเป็นรอยเท้าเอลฟ์โดยตอนแรกเนี่ยมันเป็นแป้งธรรมดา ที่อยู่ในห้องน้ำและผมเอามาโปรยตรงตรงพื้นพื้นสองกระเบื้องเพื่อเป็นเซ็นเซอร์ว่าเอิ่มซานตาคลอสจะมีจริงหรือไม่ ถ้าไม่มีจริง จะต้องไม่เหยียบ แต่ถ้ามีจริงจะต้องเหยียบ แต่วันนี้นะครับ บางทีเอลฟ์อาจจะมาช่วยซานตาคลอสก็ได้เอลฟ์ที่หูแหลมๆอ่ะ อ๋อปาร์ตี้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 แอะอยากกินแป้ง พอดีแป้งอยู่บนกระเบื้องปาร์ตี้จะมากินครับ ครับ น้องชอบกินของมัวซั่วไปหมดครับ ครับ และ และผมงงมากรอยเท้ามาจากไหน ดูครับ รอยเท้านี่ครับที่คุณเห็นอยู่นี่ หยุดคลิปวิดีโอเพื่อ ดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่ข่าวหลอกครับแต่เป็นเรื่องจริงครับ ครับอันนี้ไม่ใช่ข่าวหลอก คนที่ที่ชอบจับผิดก็ห้ามจับผิดผมนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นข่าวจริงๆครับ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่บนโต๊ะ โต๊ะตรงแท่นบูชาแมว แล้วคราวนี้นะครับเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่า ว่าเออ เออมีจริงหรือไม่สรุปว่ามีจริงครับ ป้าจดหมายอยู่ไหน ตอนนี้กำลังรอเอาจดหมายอยู่ครับ จดหมายหนูอะ นี่ครับ จดหมายผม นี่ครับจดหมายผม นี่แหละครับ จดหมายผมจากซานต้าคลอสกับกับซานตาคลอสโดยเราจะสังเกตได้จากจุด ฉันอยากรู้หรือ I want know no ไม่ใช่ไม่นะครับ
I want to know.
I want know
To know.
<laughs> พอดีผมชอบเขียนภาษาอังกฤษผิดอยู่เรื่อยเลยครับ ครับเป็นนิสัยมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ โดยคำแปลที่ผมจะอ่านให้ก็คือ ถ้าคุณเป็นซานต้า ต้องเขียนว่าซานต้า แต่ถ้าคุณเป็นพ่อของฉัน ให้เขียนว่านิพนธ์ปรากฏว่า เอ๊ะ มันมีคำว่าซานต้า เฮ้ยซานต้าคลอสมีอยู่จริงอะแล้วมันมีคำอะไรตรงเนี้ย
ป๊าเขียนวันที่ของวันนี้ไว้ไง
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คำเตือนคลิปยาว